สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาชมเห็ดฟางนะครับ นี่คือเห็ดฟางเห็นบ่ครับ นี่ครับเห็ดฟาง นี่คือ ก้อนฟางผมอัดก้อนไว้ เป็นอันของข้าวเจ้านะครับ นี่ครับผมอัดก้อนไว้ นี่ก็ หลายก้อนนะครับ แต่ว่าก็ให้หมู่เนี่ยมาขอแบ่งไป เพราะว่าเห็นเห็ดมันออก นี่ครับ กำลังออกมาผมก็เก็บไปหลายชุดแล้วครับ ก็ออกเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ออกบ่ถอย เยอะแยะนะครับเห็ด นี่ครับ กำลังออกฟังที่ก็มีพี่น้องเลยนี่ครับ ผู้ใด ชอบเอ่อกินเห็ดนะครับ มีก้อนฟางทิม ไว้แบบนี้อัดก้อนไว้ไม่ต้องไปสาบด้วยพี่น้องครับ ตัวดีที่ผมสาไว้นี่คือผมเหยียบมันนะครับตอนนั้นผมกิ่งมันพังลงมา ผมก็เลยจะไม่ ว่างใส่ กล่องตู้เย็นแบบนี้เพราะว่า ตู้เย็นมันออกดีนะครับทั้งขางนี่ก่อนนี่ ว่านก่อนโอ้ออกหลายอีดีครับ มันก็เว้นชุดมันเด้อพี่น้อง เบิดชุดมันก็จะออกอีกชุดใหม่ อีกบกี่มือนะครับเขาเขามีหลายก้อนแบบนี้นะครับ ก็จะสลับกันออกหลายๆก้อนนี้ผมกำลังเรียงเรียงไว้ครับ เรียงไว้หลายก้อนนะครับนี่ครับ ก้อนนี้บดนก็ออกเลยครับนี่ครับ ยัง ให้มีเห็ดแบบนี้เห็ดแบบนี้เน่าครับมันก็จะเป็นเชื้อเห็ดฟางนะพี่น้อง เห็ดน้อยๆนี่ออกก่อน เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเห็ดหยังครับ นะครับ นี่ครับ นี่คือ เห็ดฟางธรรมชาติครับ เดี๋ยวก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องนะครับ ข้างพี่ก็มีได้พี่น้องพี่ออกนะ ผมไม่ได้ดึงลากออกมาครับมันหนัก นะครับลากออกมาไว้นะครับให้มัน ถูกแสงแดดนะครับ อย่ามันทึบเกิน นี่ครับอย่างก้อนนี้มันก็ติดต่อใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกของมันเองครับมันกระทั่งออกมาของมันเองภายนอก นี่ครับ นี่ครับภายในพี่ก็มีเลยพี่น้องพี่ในในเฮ้ย ครับ ไม่ได้เปิด ไฟให้เบิ่ง นี่ครับภายใน มีหลายก้อนอยู่ครับหลายดอกอยู่ ครับ เฮ็ดกินแบบครอบครัวเนาะพี่น้องครับ ผู้ใดมีประมาณสิบก้อนสี่ก้อนพอต้องทำนะครับตั้งเป็นก้อนได้แบบนี้บ่ต้องไปสะไม่ต้องไปเหยียบมันเลยพี่น้อง ถ้าเหยียบมันนะ เห็ดมันจะบ่ออกนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ นะครับ เราจะได้เก็บกินอีกโดนครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเลยพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เห็ดฟางของผมนี่ก็ นี่ครับ เกิดจากงัวนี่ครับผมเลี้ยงงัวแล้วผมอัด ก้อนฟางไว้นะครับ ก็ได้เกิดเห็ดนะครับ ธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังมันนะครับแต่แต่ฟางมันก็เป็นปุ๋ยแล้วครับ นี่ครับผมบ่ได้เอาเสื้อเห็ดมาใส่นะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินี่ครับ นี่ครับ ส่วนที่มัน บ่ทันเน่าผมก็จะไว้ให้งัวผมกินนะครับ นี่ครับส่วนที่มันเน่าผมมาสะมันก็กิ่งไปกิ่งมามันก็จะ บ่ออกเด้อพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับ ส่วนในที่เป็นก้อนอยู่ จะมีส่วนเป็นก้อนนี่คือแบบนี้ครับเขาตั้งไว้แบบนี้ครับ ก็จะออกของมันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่เห็ด ฟางนะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับมันออกของมันเองครับ ครับ ส่วนส้มนี่นะครับน้อยๆนะครับสีฟางผมก็กวดจะไปตั้งใส่ กล่อง โฟมตู้เย็นนะครับที่ผมแกะออกนะครับผมก็มาเรียงเรียงกันไว้ อีก อันนึงนะครับให้มันหลายๆก่อนนะครับ เพราะ เพราะว่าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันดูดน้ำพี่น้องข้างใต้มันมีความชื้นนะครับ คันมันชื้น นะครับมันก็จะออกจากข้างล่าง เอาโพะไว้ครับให้มันหนาๆนะครับให้มันเกิดเสื้อเห็ดให้มัน ความร้อนคือฟางอัดก้อนแบบนี้แหละครับ ฟางอัดก้อนแบบนี้แหละ เสื้อเห็ด ออกดีออกมาจากข้างในนะครับ